มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระสิริโฉมงดงาม ในฉลองพระองค์ชุดไทย ศิวาลัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัย ในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ปีนักษัตร 28 กรกฎาคม 2567 ในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยตัดเย็บจากผ้ายกดิ้นทองลายฝาบาท สอดไหมสี ออกแบบและอำนวยการทอโดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย และออกแบบตัดเย็บโดยนายธีรพันธ์ วรรณรัตน์ ศิลปินแห่งชาติสาขา ทัศนศิลป์ การออกแบบแฟชั่น เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระสิริโฉมงดงามในฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ